เจอแล้ว กูเปิดโปร <laughs> แม่งงง กูบอกเลยแม่งงง บอกเลยแม่งงง <laughs> เห็นออร่าสามมีตึงๆ เห็นออร่าสามมีตึงๆ ไอ้ยี่เหมือนเปิดกรอบแบบเหมือนโปรอะเหมือนโปรแล้วเซอร์ก็ไม่รู้ด้วยนะ <coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น FC ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by Daylight Mobile Net East กันนะครับผมวันนี้ก็จะมาในตัวละคร The Bite นะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากเลยครับแต่ก็ยังสู้ Nurse ไม่ได้นะครับซึ่งผมจะมาแนะนำ add-on หนึ่งนะครับซึ่งเป็นสายเกรียนมากๆเลยเอาไว้คอนเทนต์นะครับเผื่อเอาไว้แบบเล่น jump scare เหมือนแบบไมเคิลแล้วก็เดเลที่ผมทำไปนะครับซึ่งจะเป็นยังไงงั้นเราไปดูกันเลยนะครับผมก็มาถึงส่วน add-on นะครับ add-on ชิ้นแรกที่ผมจะมาใส่นะครับสำหรับการสาย stealth เลยนั่นก็คือบันทึกของวีโก้ครับความสามารถนั่นก็คือทุกครั้งที่เราพุ่งใส่กำแพงนะครับจะทำให้เราไม่มีสถานะหัวใจไฟแดงนะครับก็เอาไว้สายสำหรับ stealth นั่นเองนะแล้วถ้าจะเล่นสาย stealth ยังไงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมก็ใส่อันหนึ่งนั่นก็คือสารประกอบ 21 ครับหลังจากที่เรากระแทกจะทำให้เห็นออร่าผู้รอดชีวิต 8 เมตรเป็นเวลา 3 วินาทีครับก็คือถ้าเรากระแทกปุ๊บตอนแรกเราไม่มีเสียงใจครับถ้าเรากระแทกปุ๊บใช่ไหมก็ทำให้เราเห็นออร่าผู้รอดชีวิตว่าอยู่ใกล้ๆตรงนั้นหรือเปล่านะครับก็จะทำให้เราอ่ะได้เนียนไปหาผู้รอดชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองแล้วบวกกับด่านนี่ครับที่ทำให้ได้เนียนได้มากขึ้นนั่นก็คือด่านลงบำบัดครับก็คือ add-on แก้วแตกกระจายนะครับก็เหมาะสำหรับสาย stealth นะก็ถือว่าดีมากเลยถ้าเอาไว้เล่นคอนเทนต์นะครับเบื่อๆแบบโหดๆแล้วอะนะครับเพราะตัวมันเก่งอยู่แล้วเนาะเราก็มาตัดส่วนของ perk นะครับ perk ชิ้นแรกที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือบาร์บีคิวมองหาคนซื้อคนตายไว้ยื้อเกมนะครับตะขอนะของขวัญของความเจ็บปวดนะครับก็เอาไว้ยื้อเกมได้เช่นกันและส่วนสุดท้ายครับตะขอขาวระเบิดครับก็เอาไว้ยื้อเกมนั่นแหละครับเพราะมันเป็นสายคอนเทนต์ก็ต้องมียื้อเกมเป็นธรรมดานะครับเพราะมันจะได้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูการเล่นนั้นรบกวนคนที่เข้าใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากดู live stream ทุกวันก็สามารถดูในช่องผมได้นะครับทุกวัน 2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าใครอยากดูการเล่นสดๆของผมนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราลุยกันเลยครับผม Let's go มาเลยครับพุ่งแล้วล่องหนได้เห็นออร่าตึงๆ jump scare jump scare in real life ครับ โถจอไม่ได้ ไม่เจอคนแล้ว จ้าเอ๋อุ้ยไม่โดน ที่เหมือนได้เสียงคนปั่นเพิ่มปะ โอเคไม่มีคิดไปเอง ขวยนอร่าหมดทุกคนอะ กูยัดไม่สน ใครลงคนแรกก็โดนกูซ้ำเท่านั้นแหละกูก็ไม่สนด้วยเช่นกัน ไม่โดดเหรอ ไม่โดดล้มนะ ประทัดก็หลุดอีกแล้วเมื่อกี้นี้เฮ้ย อย่าทัดหลุดดิ เฮ้ยอย่าทัดหลุด กูละท่อไอ้เหี้ย ท่อไม่ให้ลิงถือแต่กูถือแล้วหนึ่งกูถือเป็นโลด้วย กูถือเป็นโลด้วยกูบอกเลยกูถือเป็นโลเอ้า กูขับมาสเนปเลยไอ้เหี้ย เห็นออร่าบอกไม่เห็นออร่าแล้ว ไม่เห็นออร่าใครเลยครับ ไม่เห็นออร่าใครเลยครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โทรศัพท์ กูซ้ำครับไม่สนนะ ต่อให้เป็น FC เถอะนะต้องเข้าใจนะครับว่าต่อให้ได้ขนาดนี้แล้วนะ และดูตัวก็ไม่ใช่ว่าตัวเก่งอะ โอ้ย อุ้ยโหอย่างสวย อย่างสวยเมื่อกี้นี้แม่งติดเตียงกูกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้แล้วนั่นมีโทรศัพท์อะครับผมจะทำมันยังไง ผมจะเก็บมันยังไง โอเครู้แล้วว่าเก็บยังไง กูเห็นนะ กูเห็นนะ มองทะลุนะ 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 add-on ดีนะ add-on ดี add-on ดี เฟิงหมินปะ ผมว่าเฟิงหมินวะ โลกๆเงี้ยน่าใช่ เอาไม่ใช่วะ อยากได้เฟิงหมินแต่ได้เดี๋ยวไว้คืน เพื่อชาติทหารบาดมา เราจะทำ ต่อไปผมขอคอกวัวแตกหักครับ โอ้ยท่านผมหลุดอ่ะ เจอแล้ว กูเปิดโปร <laughs> แม่งงงกูบอกเลยแม่งงง บอกเลยแม่งงง <laughs> แม่งงงแม่งงง นะครับ มองทะลุทุกสิ่งทุกอย่างครับบอกเรียกผมว่าเปิดกรอบ เจ๊เอ๋ตัวเองไปไหนจ๊ะ เห็นหมดอะเห็นหมดอะทุกการกระทำของน้องอะ ทุกการกระทำของน้องก็เห็นหมดน้อง เอ้าไอ้ยี่ล้มแทน เดี๋ยวค่อยไปไล่เฟิร์มิต่อ เฮ้ยเราก็ไม่ซ้ำเฉยเลยนะ ปกติเราต้องซ้ำเลย ผมท้าหลุดอีกอะ มันรู้ว่าผมไล่วะ เห็นออร่า3วิตึงๆ เห็นออร่า3วิตึงๆเห็นออร่า3วิตึงๆ ไอ้ยี่เหมือนเปิดกรอบแบบเป็นเหมือนโปรอะเหมือนโปรแล้วเซอร์ก็ไม่รู้ด้วยนะ ผมเรียกผมว่าเปิดกรอบ in real life เอาไปเล่นได้นะเปิดกรอบอะ ไม่เห็นออร่าวะ ไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะ เนี่ยพี่เอาไปเล่นได้เนี่ยพี่แค่พุ่งแล้วแบบหายตัวเฉยแล้วก็มองออร่า นะพี่อาร์ตพี่เล่นได้นะ กระทืบแรงเครื่องยังใช้ได้ไหมครับโดน nerf ไปแล้วครับโดน nerf จนกากแล้ว มาครับน้อง เฮ้ยทัดหลุดโอ้ยกูระเบื่อทัดหลุดชิบหายเกมหมาเนี่ยกูด่าทุกวันกูก็เล่นทุกวันนอกเกมนะ แต่พี่แคมป์สิน้อง เพราะพี่แคมป์จริง พี่แคมป์จริงเพราะพี่เปิดกรอบจริงด้วยไง เพราะพี่เปิดกรอบจริงด้วยไง พอว่าทุกทีที่ฉันมองหน้าเธอ ไอสัตว์เลยผมนึกว่ามันอยู่ปลายเตียง ผมก็อาจจะเล่นแบบโค้งแบบเฟี้ยว นี่อ่ะโค้งเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสง น้องถ้วยฟูนะครับน่าจะเป็นผู้หญิง ขอเทคนิคตัวนี้หน่อยครับ ก็ใช้ขอบจอครับแล้วก็พยายามให้เด้งได้มากที่สุดแล้วก็พยายามคิดเหลี่ยมครับ เล่นได้เลยครับเดี๋ยวก็เก่ง ผมว่างั้นนะ มันเหมือน Nurse อะครับเหมือน Nurse ตอนแรกๆอะที่แบบว่าเราบิงลำบากใช่ไหมเพราะเราไม่รู้เรื่องการกะการอะไรเงี้ยครับ แต่เนี่ยคือเราขอแค่แบบเด้งกระแทกอะไรไอ้พวกนี้ให้ได้มากที่สุดก็พอ ไม่มีใครแถวนี้เลยเหรอ โอ้ยผมติดทัดหลุดอีกอะ โอ้ทัดไอ้เหี้ยกูเบื่อทัดหลุดมากเลยอะ แล้วถ้ากูเจอตี้แบบตึงแบบระดับ advance นี่จะเกิดอะไรขึ้นอะ ทำไงอะ เจอตี้แบบ advance อะ ร้องไห้นะ โอ้ยเนี่ย เบื่อน่าเบื่อมากเลยครับ ที่การที่มันต้องทัดหลุดอะ เจอคนแล้วโอ้ยแม่งเปไม้เลยไงแม่งเปไม้เลย เฮ้ยเฮ้ยทัดเฮ้ย โอ้กูเบื่อ โคตรเบื่อทัดหลุดเลยอะมันเรา control ไม่ได้อะมัน control ตอนอย่างไรก็ไอตอนหนืดอะ ใจเอ๋ มองไม่เห็นตัวไงมองไม่เห็นตัวไงพี่ล่องหน ล่องหนล่องหนล่องหน โดนแต่ตะกี้เนี่ยตีทะลุไม้ได้นะ หาคนครับ โอ้เจอละ ใจตัวเอง <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกง โคตรดีโคตรดีไอ้เหี้ยนี่มัน jump scare แบบใหม่นี่หว่าได้คลิปละกูได้คลิปละ jump scare แบบใหม่ <laughs> jump scare อีกแล้ว jump scare อีกแล้ว เข้าตู้ ทันหลุดอ่ะ เฮ้ย นี่ไง <laughs> ไปครับน้อง ทัดหลุดอ่ะคือมันอย่างน้อยมันต้องใช้เดินในการขยับ ไอตอนเดินหนืดครับ กดฝึกกดขอบจอครับเนี่ยให้เรารู้ตัวเองว่าขอบจออยู่ประมาณนี้ ดูอยู่นะ stream แล้วครับพีจีครับ stream อยู่จ้า